อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข่าวนี้ครับคือว่าที่บอกว่ามีงดกิจกรรมปีใหม่ฮะแต่ว่าจะมีการเตรียมแจกพันไม้มงคลนะครับที่ผ่านพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะพฤกษามหามงคลนะครับไปปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทยด้วยนะฮะ ดูไม้มงคลกันนะครับคุณผู้ชมครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดเตรียมพันไม้มงคลทั้งหมดสิบชนิดครับประกอบด้วยพยุงขนุนมะขามตะเคียนทองกันกราวสักประดู่ป่ามะค่าโมงราชพฤกษ์แล้วก็ทรงบาดาลครับจำนวนทั้งสิ้นในสิบล้านกล้า ประกอบพิธีในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ มีสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าวาดวัดบวรนิเวศราชวรวิหารนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็น ประธานฝ่ายฆราวาส หลังจากนี้นะครับประชาชนที่ต้องการพันไม้มงคลเพื่อที่จะนำไปปลูกสามารถติดต่อรับได้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับในกทม ก็รับกล้าไม้ได้ที่กรมป่าไม้ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับส่วนต่างจังหวัดครับ ก็สามารถรับได้ที่สำนักประจำจังหวัดด้วยส่วนใครที่จะแบบว่าจะไปสวดมนต์ข้ามปีนะฮะหรือว่าเหนือ อากาศยานนะครับในพื้นที่สูงๆฮะของการบินไทยก็บอกว่าประกาศยกเลิกไปแล้วนะตามข่าวนะครับ
อย่างที่